วันนี้เราจะมากินครัวซองและก็โดนัท อันนี้เราซื้อมาจากที่ลอสัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ากินสักแค่ไหน เดี๋ยวขอเปิดอันนี้ให้ดูก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นแบบ signature เลยนะ ครัวซองไส้ครีมสตรอเบอรี่นะอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะน่ากินสักแค่ไหนพอไหมห้าสี่สามสอง มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ น่ากินไหม เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งอัน มา เดี๋ยวอันนี้ให้เบลแบ่งเลย อันนี้เป็นโดนัทครีมสดนะ นี่นี่ให้ดูก่อน
ไม่อยากได้
นี่ เอาเบลจากถ่าย story เหรอเอาลงเลย นี่ อ่ะ อีกอันหนึ่ง เฮ้ย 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 อันนี้เอาไม่ออกปะ
อยู่ตรงนี้
มันติด มันติดวะ ชาดาดา โดนัทครีมสด เฮ้ยดู โอ้ ว้าว น่ากินไหมทุกคน เฮ้ย เอาให้เบลถ่ายลง story หน่อย ได้กินแล้ว เดี๋ยวอันนี้ให้เบลแบ่ง อ่ะ แบ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เพราะเรากินด้วยกันนะ ยองดูสิอันเนี้ย ดูดูไส้มันเนี่ยทุกคนน่ากินมากเลย
หามา
ฮัลโหล โอ้หั่นอีกส่วนดีกว่า จะได้แบบหยิบกินง่ายๆ อันนี้ด้วยหั่นต่อเลย
เก็บไหม
นี่ให้เพื่อนๆดู อันนี้คืออันที่เราแบ่งไว้แล้วนะ เห็นสตรอเบอรี่ไหม ใช้มือเลยแล้วกันนะ <laughs> มันไม่เห็น นี่ ครัวซอง นุ่มมาก
น่าจะได้แค่เนี้ย ไม่นั้นครีมมันจะปิ้น
ไฟ ไฟดับ
แล้วก็ไม่แย่
ไม่เป็นไรนะ ไม่ ไอ เอส โอ มันดันไปแปดร้อยโอเค ไฟดับไฟแบตหมด <laughs> ก็ ดูหน้าคลีนๆไป อันนี้คือ อะไรวะลืมเลย
โดนัทครีมสด
โดนัทครีมสด คืออันนี้เราไปแช่เย็นมาไว้ด้วยนะทุกคน แล้วแบบเวลาเราแช่เย็นใช่ป่ะ มันก็จะแบบฟินๆเว้ย เฮ้ยดูดิทุกคนมันน่ากินมากเลยอ่ะ กินเลยนะ อืม เฮ้ย เฮ้ยไม่เหมือนโดนัทจริงๆ มันเป็นแบบแป้งโดนัทเลยอ่ะ อืม อร่อย อืม อืม ฟิน นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ อยากให้กินอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละ อ๋อ เบบี้จะขอสตรอเบอรี่หน่อยนะ